โฉมปัจจุบันแถม warranty เป็นรุ่น ห้า ที่นั่งแถมราคาถูกกว่าป้ายแดง นี่นะครับตัวโฉมปัจจุบันเลยวันนี้ผมได้รีวิวรถใหม่อีกแล้วนะครับตัวนี้ Honda CR-V สองจุดสี่ ES นะฮะตัว ES เนี่ยต่างกับตัว อี แอล ยังไงนะฮะตัว อี แอล เนี่ยจะเป็น เจ็ด ที่นั่งแต่ตัว ES เนี่ยจะเป็น ห้า ที่นั่งนั่นเองนะฮะและราคานะพูดตรงนี้เลยนะว่าถูกกว่าป้ายแดงประมาณ สองแสน กว่าบาทนะฮะป้ายแดงนะครับจะอยู่ประมาณ หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่น บาทนะครับแต่ตอนนี้ในเต้นของเราขอขายที่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นถ้าใครสนใจสำหรับเจ้าตัว Honda CR-V สองจุดสี่ ES นะครับติดต่อเข้ามาที่เพจของเราละกันนะครับต้องบอกอย่างนี้นะว่ารถคันนี้ปีเดียวเท่านั้นนะกับไมล์ที่ใช้ไป สามหมื่น กิโลเมตรเป็นรถบ้านมือแรกออกจากห้างมีการดูแลเข้าสู่ตลอดอยู่แล้วนะฮะก่อนนำมาให้เรานะฮะและคันนี้สำหรับใครที่อยากได้รถหนึ่งปีรถหนึ่งปีเนี่ยมันเป็นรถ rare item สำหรับรถยนต์มือสองนะสำหรับใครที่ชอบจริงๆเนี่ยรีบติดต่อเข้ามาแล้วกันเพราะผมบอกได้เลยว่าขายเร็วแน่นอนขายไวและคันนี้นะนอกจากจะซื้อไปเนี่ยยังมี warranty อีกถึงแสนโลสามปีเลยนะครับก็ถือว่าเป็น option ที่ดีแล้วกันที่ผมพูดแบบขายให้ คนที่อยากได้รถเนี่ยรู้ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับส่วน option ปกติก็จะเป็นเรื่องเดิมๆธรรมดาเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูแล้วกันและโฉมนี้นะครับมี panoramic sunroof ด้วยก็สำหรับใครที่อยากได้รถที่เปิดหลังคาได้นะก็คันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์และรถแค่หนึ่งปีเท่านั้นสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาที่เต็นท์ของเราอยู่เส้นกาญจนาภิเษกจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับเธอเข้ามาก็ได้นะฮะใน Google Map ว่า KB-Auto เข้ามาเนี่ยก็จะเห็นรถมากมายเลยมากกว่าหนึ่งร้อยคันแล้วก็ยังมีป้ายสีแดงนะเขียนว่า KB-Auto เห็นเด่นชัดเหมือนกันอยู่ใกล้ๆครัวเจงอนั่นเองนะครับส่วนใครนะที่อยากจะขายรถที่นี่นะเรามีบริการรับซื้อรถประเมินราคารถนะให้ราคารถอย่างดีและมีบริการนำรถไปส่งถึงหน้าบ้านด้วยนะครับเพียงแค่คุณ inbox เข้ามาแล้วกันเดี๋ยวผมให้เซลล์จัดการดูแลให้อย่างดีนะครับส่วนวันนี้นะเดี๋ยวเรามาดูสภาพรถหนึ่งปีนะครับว่าไมล์ สามหมื่น กิโลเมตรเนี่ยตัวรถมีอะไรกันบ้างและสภาพความช้ำมันมีอะไรช้ำหรือเปล่าหรือว่ารถเป็นยังไงกันบ้างไปดูกัน วันนี้ผมจะพาดูรอบคันนะฮะต้องบอกว่าเนี่ยเป็นสภาพเดิมๆจากโรงงานหรือสภาพเดิมๆจากที่เจ้าของเก่าใช้มาเลยนะฮะยังไม่มีการเก็บสีเก็บอะไรให้เลยนะฮะบางคนก็ไม่ชอบนะฮะว่าการเก็บสีเนี่ยเนี่ย รอยสะเก็ดเม็ดหินจะอยู่ตรงนี้เนี่ยพวกเนี้ยสะเก็ดเม็ดหินเนี่ย คืออันนี้เนี่ยเป็นสภาพแบบเดิมๆสียังไม่ได้เก็บมาเลยนะครับนี่เลย สำหรับคนบางคนที่เขาใช้เนี่ยเขาอาจจะชอบนะฮะแล้วก็นี่นะฮะกระจังหน้าโลโก้ Honda นะฮะตรงนี้ก็สีตัดสลับกับโครเมียมเล็กน้อยนะครับนี่เลยกระจังหน้าเป็นแบบนี้ด้านล่างตัวรูระบายความร้อนนะครับกลับไปที่ไฟนะไฟ สำหรับรถหนึ่งปีผมไม่อยากลง detail เยอะนะ ค่อนข้างใหม่แน่นอน ไม่อมเหลืองนะ สภาพดีเป็นแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี แน่นอนครับ ไฟด้านขวาสวยงามนะครับ หลอดแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะฮะ สภาพสวยงามมีรอยสะเก็ดเม็ดหินบ้างเล็กน้อยเท่านั้นนะฮะ สภาพโดยรวมยังดีอยู่ ไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับ เป็นแบบนี้นะสำหรับเจ้าตัว CR-V สองจุดสี่ ES นะครับ และนี่เลยกันชนด้านล่างเนี่ยจะมีพวกรอยสะเก็ดเม็ดหิน นิดๆหน่อยๆนะฮะ นี่เลยนะฮะ นี่ตรงนี้เนี่ยนะฮะนิดหน่อยนิดหน่อยแม็กนะครับเป็นสีโครเมียมผสมสีเทานั่นเองนะครับ มีโลโก้ Honda อยู่ตรงกลางนะฮะคันนี้เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเนื้อยางนะฮะเนื้อยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด อยู่แล้ว กับดอกยาง อาร์ สิบแปด นะคันนี้ ซื้อไปรับรองใช้งานได้สบายๆนะครับได้อีกหลายปี กระจกนะฮะนี่มีพวกคราบการใช้งานเล็กน้อยเดี๋ยวเราทำความสะอาดให้อีกหนึ่งรอบแล้วกันนะฮะตัวนี้เป็นสีเทานะฮะมือจับมี สาม ขีดถือกุญแจเปิดปลดล็อกเข้าไปได้เลยครับ ตัวกระจกมีสติกเกอร์โลโก้ของแท้ครับ แล้วแม็กขวาด้านหลังครับ ดูนะฮะว่าสภาพเป็นไงมีการเบียดฟุตบาทมาไหมสำหรับรถ หนึ่ง ปี เจ้าของเก่าดูแลตัวรถเป็นยังไงบ้างสำหรับล้อแม็กผมคิดว่าผ่านอยู่นะครับ ดอกยางด้านหลังด้านขวาก็สู้เขาอยู่แล้วนะฮะกับดอกยางลึกๆปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับ อาร์ สิบแปด ด้านหลังครับนี่เลยนะฮะโลโก้ เอ ดับเบิลยู ดี นะฮะแล้วก็โลโก้ CR-V โครเมียมต้องบอกอย่างนี้นะว่าป้ายเราไม่ได้ขายด้วยนะฮะคันนี้เจ้าของเก่าเอาคืนนะฮะแล้วก็ฝาท้ายนะฮะจะเป็นแบบไฟฟ้า แผ่นรองอาจจะดูแบบไม่ได้สวยงามมากนะฮะแผ่นรองเป็นแบบนี้นะฮะแล้วก็นี่เลย เจ้าของเก่ายังไม่ได้ถอดออกเลยปลอกพลาสติกนะครับปิดฝาท้ายไฟฟ้ากันครับนี่เลยเป็นแบบนี้นะครับความเสถียรสำหรับรถหนึ่งปี ล้อแม็กด้านซ้ายด้านหลังนะฮะดูนะฮะเป็นไงกันบ้างนะฮะสีโครเมียมอมเทานะฮะอันนี้จะเป็นพวกคราบการใช้งานมาเล็กน้อยเดี๋ยวเราทำความสะอาดให้อีกหนึ่งรอบแล้วกันนะฮะจอดรถไว้หน้าเต็นท์เนี่ยก็จะโดนฝุ่นโดนอะไรกันบ้างนะครับดอกยางนะฮะปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะแล้วก็ อาร์ สิบแปด นะครับคันนี้มือจับด้านหน้าเหมือนกันด้านซ้ายเป็นแบบตัว keyless ถือกุญแจปลดล็อกได้เลยครับสภาพกระจกด้านซ้ายนะครับมีคราบการใช้งานเล็กน้อยนะฮะแล้วก็ตรงนี้จะเป็น Honda Land Watch นะฮะไว้ดูกล้องมุมอับนะครับแล้วแม็กด้านซ้ายด้านหน้านะครับเหมือนจะมีคราบนะฮะคราบน้ำมันคราบการใช้งานมาเล็กน้อยนะครับแล้วก็สภาพโดยรวมถ้าทำความสะอาดให้อีกหนึ่งรอบรับรองหายห่วงนะฮะอันนี้เรารีวิวแบบเพียวๆเรียวๆให้กับคุณลูกค้าได้ดูเลยนะครับสีก็ยังไม่เก็บนะฮะบางคนชอบสีเดิมๆนะสีสวยงามแบบนี้หายากเหมือนกันนะครับ มาให้ดูห้องเครื่องของเจ้าตัว Honda CR-V สองจุดสี่ ES นะครับ ภาพรวมก่อนแล้วกันว่าค่อนข้างใหม่มากนะว่าห้องเครื่องอยู่นี่เลยนะฮะตัวขุมพลังกำลังของที่นี่นะฮะ ด้านหน้านะฮะนี่เลยสติ๊กเกอร์คำเตือนนะครับ นี่เลยคานหน้านะครับนี่เลย คิว ซี อยู่นะฮะสีเขียวๆนะฮะ คิว ซี เดิมๆจากโรงงานนะครับที่เติมปัดน้ำฝนนะครับนี่นะฮะเบ้าโช้คนะครับ คิว ซี สีเขียวนะครับเบ้าโช้คเดิมๆจากโรงงานนะครับนี่เลยนะฮะตัวน็อตฝากระโปรงด้านขวานะครับสีเทานะฮะสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยแกะรอยแงะไม่มีรอยทำไม่มีรอยย้อมแน่นอนครับวงกลมนะฮะนี่เลยสติ๊กเกอร์ คิว อาร์ Code อยู่ตรงนี้นะฮะแผ่นกันความร้อนครับประมาณนี้เลยแผ่นกันความร้อนสำหรับรถหนึ่งปีนะครับฝากระโปรงด้านบนนะครับสภาพเดิมๆจากโรงงานนะครับมีรอยวงกลมนะฮะเม็ดอาร์นะครับดูยากนิดนึงนะครับแล้วก็วงกลมวงกลมสภาพสวยงามเดิมๆจากโรงงานนะครับแล้วก็ลงมาดูตัวน็อตฝากระโปรงด้านซ้ายนะครับนี่เลยตัวน็อตสีเทาเหมือนกันไม่มีรอยแกะรอยแงะนะฮะเบ้าโช้คนะครับนี่เลยเบ้าโช้คฝั่งด้านซ้ายนะครับ คิว ซี ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะเดิมๆจากโรงงานครับ ห้องเครื่องนะครับ สองจุดสี่ นะครับเป็นห้องเครื่องเบนซินนะครับกับแรงม้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้ากับแรงบิด สองร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนั่นเองเอาใจสำหรับคนชอบขับ ด้านในเนี่ยมันติดสีน้ำเงินมาให้อยู่แล้วนะเดิมๆจากโรงงานเนาะแบบไม่ใช่แบบว่าโตเกียวดิฟอากิโย บางทีผมชอบสับสนนะคือบางทีเนี่ยรถเขาทำให้อยู่แล้วนั่นเองอาจจะชอบบอกว่าเจ้าของเก่าแต่งมาหรือเปล่าโอเคสตาร์ทรถกันก่อนแล้วกันนะครับปุ่ม Start Stop Engine ของตัว CR-V ตัว ES เนี่ยจะอยู่ทางขวานั่นเองพอกด Start ปุ๊บก็จะเป็นสีแดงเลยนะครับแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยเหมือนเดิมตัว Honda ปกติเป็นแบบ Multi Function Cruise Control นะ Cruise Control จะอยู่ทางขวาแล้วก็ด้านซ้ายก็เบา volume เพิ่ม volume เนี่ยมีรอยใช้งานนิดหน่อยรอยคราบอะไรพวกนี้เราเช็ดออกทำความสะอาดได้ซึ่งพวงมาลัยรถหนึ่งปีเนี่ยใหม่ แต่เสียงดังฟังชัดนะฮะกับไมล์ที่ใช้ไป สามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสี่สิบหก กิโลเมตรกับรถหนึ่งปีโอ้ตกเกือบจะ สี่หมื่น เหมือนกันนะถือว่าเจ้าของเก่าเนี่ยก็เอาเรื่องนะฮะแล้วก็ตัวจอนะสำหรับ CR-V ผมชอบจอใหญ่ แล้วก็ลูกเล่นก็อ่านเข้าใจง่ายนะคันนี้เนี่ยมีแผนที่ด้วยกดดูแผนที่ก็จะเป็นแบบระบบนำทาง Navigator ตัว Home ก็ปกติฟังก์ชันปกตินะไม่ว่าจะเป็นการนำทาง Audio โทรศัพท์นะครับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ด้วยนะเสียบเข้ากับตัวสาย ยู เอส บี นะครับตรงนี้นะด้านล่างจะมีสาย ยู เอส บี สอง รูและคันนี้มีชาร์จแบบไร้สายด้วยเยี่ยมเลยนะฮะถือว่าตอบโจทย์เพราะบางทีผมก็รำคาญสายเหมือนกันนะวางชาร์จแบบไร้สายตรงนี้ได้เลยนะฮะแล้วก็มีโหมด Econ ตรงนี้นะครับตัวแอร์เนี่ยจะแยกปรับซ้ายขวาได้ด้วยโอ้โหตัวนี้มัน feel เหมือนตัวท็อปดีๆนี่เองนะฮะแต่เกียร์เนี่ยก็จะเล็กๆน่ารักตะมุกตะมิอยู่ตรงนี้สำหรับ CR-V ดีไซน์เขาจะเป็นแบบนี้ เข้าเกียร์ อาร์ เนี่ยก็จะมีกล้องถอยหลังมีเรดาร์สีเหลืองซึ่งปรับได้สามมุมนะฮะหนึ่งร้อยแปดสิบองศาอะไรเงี้ยฮะแล้วก็มุมกดต่ำอะไรเงี้ย บางจริงก็แล้วแต่คนใช้นั่นเองนะฮะแต่ผมใช้ผมก็ไม่ค่อยได้เปลี่ยนเลยนะครับและคันนี้นะนอกจากจะมีกล้องถอยหลังนะครับก็ยังจะมี Honda Lane Watch ด้วยตบที่ด้านซ้ายทีนึงก็จะเห็นเป็นเรดาร์สีแดงสีส้มสีส้มซึ่ง เป็นรถที่มีออปชั่นเยอะสำหรับรถห้าที่นั่งแบบนี้นะถือว่าดีเลยครับด้านหน้าเนี่ยเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยแต่ว่าเบาะไม่มีอะไรมากกิมมิกอาจจะไม่เยอะเป็นสีเทาซึ่งรอยเหี่ยวรอยอะไรน้อยมากน้อยอ่ะเพราะว่ารถปีเดียวเท่านั้นเนี่ยรูระบายอากาศนั่งสบายๆเบาะแข็งแรง เฮ้ย รถออปชั่นดีๆแบบนี้นานๆทีจะหลุดมาเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามา test panoramic sunroof กันหน่อยแล้วกันนะครับ นี่มาถึงเราต้องเปิดบานข้างบนก่อนหนึ่งรอบนะฮะ แล้วเราก็เปิด panoramic sunroof กดทีเดียวไม่ต้องกดค้าง นี่สูดอากาศนะฮะ โอเค กดปิด เซ็นเซอร์ไม่มี เซ็นเซอร์ไม่มี และคันนี้นะยังมี memory นะจำที่นั่งอีก สอง จุดอยู่ทางขวานะ สามารถกดปรับได้เลยนะฮะ กดที่เซตแล้วก็ตั้งค่าได้เลยนะครับ พื้นที่ด้านหลังนะจัดว่ามีเลยเป็นจริงมันเป็นรถ เจ็ด ที่นั่งใช่ไหมแต่ว่าทำมาเป็น ห้า ที่นั่ง ข้อดีก็คือที่ได้มาพื้นที่ด้านหลังจะมีพื้นที่เก็บของเยอะมาก และสำหรับใครที่ ซื้อคันนี้มาขับ แต่ขับแค่ สอง คนนะนั่งข้างหน้าอย่างเดียวพับเบาะมาและเก็บของได้เยอะมากสำหรับใครที่เป็นแม่ค้าออนไลน์เนี่ยขนของอะไรเนี่ยสบายขนของได้สบาย แล้วเจ้าของเก่ายังไม่เอาพลาสติกตรงนี้ออกเลยเนี่ยตรงเบาะเนี่ย ใหม่มากสำหรับรถหนึ่งปีเท่านั้น แต่ว่าตรงเบาะเนี่ยจะมีพวกรอยเหี่ยวรอยคราบเล็กน้อย รถหนึ่งปีไม่ใช่ว่าไม่มีนะ มีแต่ว่าไม่เยอะ แต่ว่าถ้าแบบให้พูดอ่ะคือสภาพมันใหม่มากนะเนี่ยโอ้โหแบบเหมือนเหมือนเบาะมือมือหนึ่งอ่ะใหม่จริงเนี่ย ดีมาก และด้านหลัง CR-V เนี่ยจะมีแอร์ด้วยแล้วก็ที่สำคัญ ยู เอส บี มีให้อีกสองรูด้านหน้าสองรูด้านหลังสองรูรวมไปทั้งหมดสี่รูมีประโยชน์จริงๆสำหรับใครที่อยากได้รถออปชั่นแบบตัวท็อปแบบนี้เลยนะฮะกับราคาที่เหลือ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเนี่ย ฝากไว้เพราะว่าคันนี้เนี่ยโหไม่ไม่ไม่ต้องบรรยายเลยออปชั่นเยอะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.